เกมนี้เราเล่นเป็นตัวโมเน่กันบ้างเนาะเนื่องจากว่าผมเพิ่งจะทำคลิปไปว่ามันเป็นคู่ meta กับโซโลแต่ว่าไอ้คู่ meta เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกทีนะแต่ว่าทีนี้ผมเอาให้ดูก่อนว่าเออตอนเล่นจริงๆเนี่ยผมจะเล่นประมาณนี้สำหรับตัวโมเน่อันนี้คือเน้นที่โมเน่ก่อนมันกันธงได้นะครับปุ๊บโอเคจากนั้นก็วับ เรียบร้อยครับเสร็จเลยแล้วยืนนิดนิดนึงนิดนึงเนี่ยแชงเนี่ยคือมันจะไปติดตรงแชงเห็นไหม ลบ แต่กันได้เห็นป่ะกันได้ครับเนี่ยกันได้ชัดเจนนะครับเนี่ยและแล้วเพื่อนก็มาด้วยผมผมจะไม่ดึงธงหน้าบ้านนะ โอ้ โอ้เมื่อกี้ลงไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ skill น้ำแข็งนะครับแป๊บนึงโอเคมาละ น้ำแข็งมาละน้ำแข็งมาละแช่ต่อ <laughs> แช่ต่อซัดฟิวบึบเอ้ยเอาเวน เมื่อกี้เพื่อนตีเฮ้ยนี่ยังไม่ได้ธงกลางเลยเนี่ย อ้าวดึงดึงไม่ได้อีกแล้ว จ้าเอ๋จ้าเอ๋ <laughs> เนี่ยครับคือโมเน่อ้าวหายละขอดึงธงก่อนได้ไหม มันจะได้อ่าย่น skill หนึ่งไวขึ้น
勝敗は別物でしょ。
วึบโอเคกูโดนละกูโดนละกูโดนแน่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย ไม่งั้นไม่ได้เฮ้ย ไม่ทันว่ะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอเคได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดึงกลับนะครับ ดึงเลยเนี่ยดึงเลย โหยโดนแชง โอเคปาดปุ๊บหนึ่งที่หลบได้อ่ะเดี๋ยวผมไปกันธงเก่าก่อนนะ เนี่ยตัวที่เกลียดคือแชงครับดังนั้นผมเลยทำคลิปบอกไปแล้วไงว่าควรเล่นคู่กับโซโลอ่ะเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะแบบสนุกสนุก ก็คือว่าปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม เอ่อไม่มีใครมา ไม่ได้ว่ะอ่า ตีดิตีตีเออแจ็คช่วยหน่อยนั่นแหละดึงเลย <laughs> แล้วก็ไม่มีใครมาด้วยเห็นป่ะถึงมาก็ติดอ้าวสวยละกู สวยละโอเคครับได้อยู่
勝敗は別物でしょ。
โอ้ตายว่ะ ตายจนได้โดนลุมแต่อย่างน้อยอย่างที่เห็นนะไอโมเน่ของผมเนี่ยยังไม่บูทสองด้วยนะ นี่ยังไม่บูทสองนะคุณเห็นอะไรไหมขนาดเจอแชงนะทำไมผมอัดเกมนี้คือจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ได้เจอแชงเยอะขนาดนี้นะครับแต่ทำไมถึงอัดเกมนี้เพราะเจอแชงเยอะไงพอเจอเยอะผมเลยอัดให้ดูนะครับจะได้เห็นภาพตรงกันว่าเออขนาดว่ามีแชงเนี่ยเอาว่าตัวนี้แพ้แชงนะ นี่แพ้แชงนะย้ำแพ้แล้วนะเนี่ยแต่ก็ยังเล่นได้สบายนะครับอ่ะยามาโตะ กันธงหน่อยกันธงหน่อย โอ้ เอ่อเดี๋ยวกันธงตรงนู้นก่อนนะครับ โอเคโอเค กันธงกันธงอย่างเดียวนะกันธงเดียวปุ๊บโล่ไปเลยนะกันโอ้โหเสียเลย เสียเลย เสียเลย โดนไคโดครับ ไม่มีใคร เอ้ย โดนยามาโตะ ไม่มีใครกัน ไม่ เอา เนี่ย เห็นป่ะ เมื่อกี้เห็นถึงข้อดีไหม พอผมกางหิมะอยู่ตรงกลางอ่ะ หมายความว่าถ้าใครจะดึงก็ดึงไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดในส่วนของแช่แข็ง นั่นเองเนี่ย มันมี มันมีข้อดีแบบนี้ด้วยนะ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับสำหรับตัวโมเน่เนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึงตัวโมเน่กันบ้างนะ ก็เป็นดังนี้เลยสำหรับเซตเหรียญ แล้วก็สำหรับ overboost นะครับ ยังไม่ได้อัพตามนี้นะครับ เพราะขาดเงิน นั่นเอง แต่เงินมีเดี๋ยวอัพแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มาเล่นที่ตัวนี้ก่อน แล้วก็ skill เนี่ยอัพยังไม่เต็มนะครับ แต่ skill หนึ่งเต็มแล้ว แล้วก็ถ้าอัพสุดเนี่ยเลือดจะอยู่ที่ สามหมื่น โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า เอ้ย ทางทางที่มัน เหมือนกับแพ้แชงค์อะ แต่ทำไมมันกันได้ถึงขนาดนั้น เนื่องจากอันนี้ผมผมเอง ผมเองก็เป็นนะ ส่วนตัวถ้าผมเจอโมเน่แล้วเห็นมันกลางหิมะเนี่ยกูไม่อยากยุ่งเลย เอาส่วนตัวก่อน ไม่อยากยุ่งกับมันเลยอะ ถ้าเป็นไปได้ เพราะว่ามัน คือมัน มันเสีย skill ฟรีอะ สู้เอา skill ไปตีตัวอื่นดีกว่า อันนี้คือส่วนตัวของผมนะ อ่ะ ทีนี้ต่อมานะครับ เมื่ออยู่ในสถานะพิเศษเนี่ย อย่างเมื่อกี้ที่เห็นเลย โดนโจมตี damage เบามาก กระทั่งว่าตอนนี้ยังไม่ boost สอง ก็เบาแล้วนะ แล้วก็ถ้าทำให้ศัตรูติด อ่า สามารถติดแช่แข็งได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้คือไฮไลท์นะครับ สำหรับบุ๊กหรือยามาโตะตัวใหม่ทำอะไรโมเน่ไม่ได้เลยครับ และโมเน่ก็สามารถรับมือกับโซโลได้ด้วย คือถ้าโมเน่เห็นโซโลคือไม่อยากยุ่ง ครับ ส่วนตัวผมก็เป็น คือเจอปุ๊บกูไม่เล่นมันเลยแหละ ยกเว้นว่าติด boost และหาจังหวะหลอยตอนที่มันไม่มีหิมะ เท่านั้น แต่ถ้ามีหิมะคือไม่ยุ่งทุกกรณีนะครับ เนี่ย แล้วก็เนี่ยเห็นว่ามีลด อ่า อะไรนะ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown skill สองไวขึ้นเนี่ย แล้วก็ เพิ่มไอ้นี่ด้วย ป้องกันอีก สิบ วิด้วย แล้วย่น skill หนึ่งด้วย เมื่อ สร้างความเสียหายได้ ห้า ครั้ง อะไรเงี้ย คือ ทุกอย่างมันดีหมดเลยอะครับ หลังจากที่ปรับมา อันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ยังมีย่น skill หนึ่งเมื่อโดนโจมตีด้วย แล้วทีนี้ดูเซตเหรียญของผม เห็นป่ะ เมื่อกี้ไอ้ส่วนตัวของมันคือ ห้า แล้วนะ แล้วผมใส่นี่อีกสอง อันนี้อีกสอง เป็น เก้า ครับ ถ้าโดนตีหนึ่งชุดของโซโลเนี่ย มันจะอยู่ที่ ห้า hit ห้า hit หมายความว่าอันเนี้ยผมย่นไปเท่าไหร่อ่ะ ชุดหนึ่ง หนึ่งทีคือ เก้า อ่ะ ห้า ฮิตคือ สี่สิบห้า ครับ ครับ ประมาณนั้นเลยคือแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย cooldown แม่งไวแบบไวโคตรๆนะครับ ผมเลยเอาไปเซตนี้เนาะ ส่วนอันนี้คือใช้ skill สองซัดฟิลได้ก็ย่น skill หนึ่ง คือมา cover กัน นั่นแหละผมเลยใส่ไปเซตนี้ และไอเซตนี้มันใส่ได้หลายตัวด้วย อ่ะ อันดับต่อมานะครับ ในส่วนของไอเนี่ยมันเป็น sup ดีไหมอ่ะนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ แท็กเป็น sup ได้ครับ แล้วก็เป็นตัวสี่ดาวเท่านั้น แต่เก่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยเนาะ นั่นเองก็จะได้เห็นภาพกันนะครับว่าอันนี้คือโมเน่ ส่วนเกมที่เล่นเมื่อกี้ถือว่าเป็นเกมที่ลำบาก เพราะส่วนใหญ่จะเจอกับโซโลกับแม่ใหญ่ โซโลกับแม่ใหญ่ทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้เอาเอาตามตรงก่อนเนาะ ส่วนสไตล์การเล่นของผมเอาให้ดูเมื่อกี้แล้วก็คือ เปิดฉากมาใช้ skill สองรีบไปตรงกลางก่อนเลย เป็นการเหมือนไปไปช่วยสายวิ่งก็ได้หรือไปดึงธงเองคือผมเล่นแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ยึดกลางก่อน เราจะได้ boost สองรอบคือได้เปรียบโคตรๆ ก็อ่าเป็นดังเนี้ยสำหรับตัวโมเน่เนาะถ้าใครชอบจะปั่นตามผมก็ได้ แต่ผมมองว่าเป็นตัวที่เล่นดีมาก ส่วนตัวนี้จะเล่นได้ถึง สี่จุดห้า ปี แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีนึง สมมุติว่าถ้า สี่จุดห้า ปีมีตัวกันสถานะเหมือนแชงค์ ย้ำว่าเหมือนแชงค์นะ แต่ถ้าไม่เกิดเหมือนแชงค์ก็แปลว่าเล่นได้อยู่ดี เพราะแชงค์มีการสถานะ แต่โมเน่ก็ยังรับมือได้ โอเคไหมครับ เออ ก็น่าจะเห็นภาพตรงกันเนาะ